ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็อยากจะขอร้องนะครับ ใครหลายคนที่เข้ามาดูคลิปช่องเราเนี่ย ก็เป็นไปได้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ กด sub ยิ่งดีนะครับผม นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้มาเช็คอัตราการกด sub แต่ละคน อัตราการดูนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยที่ต่ำมากนะครับ เพื่อที่จะไปถึง ห้าร้อย sub นะครับ ผมก็ขอร้องทุกคนด้วยนะครับ ก็ช่วยกันคนคนละหนึ่งคนนะครับ คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง sub นะครับนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อนั่นเองนะครับผม ก็ งั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เย่กลับมาแล้วนะครับ คลิปสุ่มคุกกี้รันนะครับ อยู่ผมฟิลแบ็คฮาร์ด วันนี้นะครับมีตัวมีตู้ใหม่มานะครับ เป็นตู้ special ใหม่นะครับผม ก็คือคุกกี้ปะการังนะครับผม ตัวนี้เนี่ยผมไม่มีนะครับ ใช่ผมไม่มีเดี๋ยวจะมาสุ่มเอากัน ซึ่ง นะครับ เราไม่ได้มีแค่ปะการังนะครับ ที่เรายังไม่มีนะครับ วิสติฟาวเราก็ไม่มีนะครับผม มีอะไรกัน Holy Berry นะครับก็ไม่มี เทพอัศนีไม่มี คุกกี้แสงจันทร์ก็ไม่มี แบ็คเพิร์ดก็ไม่มีนะครับผม เออ มีดราก้อนคุกกี้แก้วมังกรนี่อยากได้นะครับผม ยังไม่มีเลย ตัวนี้ยังไม่มีนะครับ หลายตัวยังไม่มี นะครับ ค่อนข้างเยอะ และ epic ก็เยอะเช่นกันนะครับ เราจะมาสุ่มตู้ special ตู้นี้กัน แต่ก่อนที่จะสุ่ม special เราไปสุ่มระดับสูงแก้เคล็ดกันก่อน ไป โอ้โห เอาไปไปไป จะรอดไปดี โอเค ไป ลุยกันทุกคน เฮ้ย โอเค มา มาอยู่ มาอยู่ เราขอให้ได้ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าความสามารถเป็นไงนะ รู้แค่ว่าเป็นตัวใหม่ เพราะอันนี้ก็เพิ่งแก้ไขเรื่องโปรแกรม แอล ดี Player มานะครับผม ก็เลยเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ เพราะว่าโปรแกรมมีปัญหาก่อนหน้านี้ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับผม ก็มาลุ้นกันว่าจะได้แบบตัวดีๆไหม ผมก็ลืมแล้วนะว่าอันไหนดีไม่ดี ผมจำได้แค่ว่า เอ่อ เวลาสุ่มครั้งแรกเป็นไงนะครับ ตอนกดกดสุ่มแล้วมีคุกกี้อะไรออกมาบ้าง กับแม่มดยิ้มนะครับผม จำได้แค่นี้แหละ อ้าย ได้ชิ้นส่วน เป็นตัวอะไรได้ไหม epic นะครับ ตัวใหม่ไหมเฮ้ย เอา เอาเอาเอาโปรแกรม โปรแกรม โปรแกรมเสียง disconnect เลยฮะ ตอนนี้นะครับ ผม ผมจะ ตอนนี้ bug นะครับ driver driver พังเลยสุ่มได้ สุ่มได้ โอ๊ยเดี๋ยวนะทุกคน อ่ะได้แก้วมังกร เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมผมเช็คไดก่อนแป๊บนึงครับสักครู่ครับ มันเป็นอะไรอ่ะไปไดหลุดอ่ะ เอา สุ่มทีไดหลุดเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิเออได้โอ้โห epic สองตัวครับทุกคน เป็น ดูนี่สิมันคือแสงจันทร์ อ้าวอันนี้ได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 ้หลุดแล้วครับได้เสียงหลุดแล้วนะครับ disconnect ไปแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็แก้ โอ้ โอ้ my god ไอ้ อวดได้ไหมอวดได้ไหมขออวด เออขออนุญาต ขออนุญาตอวดนะครับ ขออนุญาตแคปอวดนะครับผมเอาให้ ชุมชนเรา ขาดใจตายเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอแก้ได้เสียงสักครู่ครับเดี๋ยวมาสักครู่หนึ่ง โอเคครับมาต่อกันเลยโอ้โห ได้ <laughs> ได้ปะการังแล้วนะครับแล้วก็ ที่พีคกว่าปะการังนี้เหมือนจะเป็น นี่เลยดราก้อนดราก้อนแก้วมังกรอ่า เป็น tier เดียวเป็นตัวเดียวด้วยมั้งเนี่ย ไอ้เชี่ย <laughs> ได้เฉย เออมาเรามาสุ่มอีกสี่รอบครับเอ้ยออกแล้วมายังไงยังไง ขนลุกอะแบบได้เฉยเลยไอ้สัตว์ <laughs> แน่นอนนะครับเหมือนเดิมแบบว่าผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ ในแก้วมังกรเฉยเออเป็นเป็นใครใครก็ดีใจเอาตรงๆ ใช่ไหมอืม ผมยังช็อกอยู่เลยอะ เนี่ยมันจะมัน คือแบบ คือไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นสักพักดวงมันขนาดดีอะเออ โอ้ย ครับเดี๋ยวทุกท่านก็จะได้ดูคลิปนี้นะครับผม ด้วยความอิ่มเอมนะครับ เอ้า ได้ดีดิ ได้ปะการังนะครับ เสียดายเมื่อกี้ได้หลุดนะได้ได้เสียงหลุดไม่ได้ฟังเสียงปะการังกับแก้วมังกรเลยเสียงภาค โหมันโคตรสวยเฮ้ย อีปีสองตัวเหรอ เฮ้ยให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ เอาเอาให้มันแบบฟูๆไปเลย วันนี้ก็กะว่าจะมาสุ่มปะการังอยู่แล้วครับอืม Epic สองตัว สองตู้แล้วอะต่อตู้อะ สองตู้เราได้ epic มาสามนะครับ เป็นตัวเดียวกันสามตัว เอ้ยดีนะ โอ้โห ไป อีกสามรอบนะครับ พอมดมา พอมดมาก็คือไม่ต้องนะครับ สองรอบ โอเค epic epic ขึ้นไปตัวอะไร ตัวอะไรดีกว่า ขอตัวดีๆได้มุ้ย ขอตัวดีๆได้มุ้ย ออกเป็นตัวอะไรอ่ะ เออ ตัวแรกเลย ว่ามา เฮ้ย Legendary What What the fuck
ในความฝัน ฉันเต้นรำกับดวงดาว
เฮ้ย โอ้โห part นี้มันอะไรวะเนี่ย อ่า โอ้โห
ผู้ที่ปลุกฉันขึ้นมา คือคุณนี่เอง
ไอ้ โอ้ย โอ้ตายตายตายกูตายกูตาย ผมไม่ได้เปิดนาน ไม่ได้เปิดนานผมไม่ได้เปิดนานจริง นะครับคลิปล่าสุดคือรันไปดูได้เลยนะครับ อืม ไอ้เชี่ยขนลุก เฮ้ย โอ้โห ดวง อ๋อ epic สองตัว เฮ้ย มี epic ตัวหนึ่ง อ๋อ ตัวนี้มีอยู่แล้วฮะ ตัวอะไรอะ แวมไพร์เหรอ ใช่เอมปะ ไม่ใช่เอมเลย ใช่เอมปะอ๋อ ใช่เอม โอเค โอเค โอ้โห <laughs> แคปภาพขิง แคปภาพขิง เอาให้ใจมันขาดไปเลยชุมชน นะครับ อ้าว เราสุ่มได้อีกไหม ขาดอีกสามอ๋อพันสามร้อยโอเค ไม่เป็นไร เราขาดเพชรนะครับ จริงๆก็น่าจะสุ่มได้นี่ เห็นนะ สุ่มได้ไหม อ๋อ ไม่ได้เนาะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ โอ้โห เรา สุดยอดนะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับ กับ คุกกี้ปะการังนะครับผม แล้วก็ มีแก้วมังกรนะครับ แล้วก็ แสงจันทร์ วันนี้ได้ epic นะครับ epic ใหม่นะครับผม แล้วก็ เป็น <laughs> Legendary หนึ่ง Dragon หนึ่งนะครับผม โอ้ย เฮ้ย Legendary ครบแล้วปะอ๋อ เหลือสองตัว เหลือสองตัวนะครับ Legendary แล้วเหลือ Black Black Pearl นะครับ Black Pearl Black Pearl หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เทพอัศนีนะครับผม แล้วก็ดากอนเราได้มาแล้วนะครับ คุกกี้ tier เดียวตัวเดียวนะครับผม เออ คุกกี้ราชาพูดอะไรพวกนี้เรายังไม่มีนะ พวก super epic เนี่ย แคมไซซินก็ไม่มีนะครับผม พวกนี้ไม่มีเลยสปอตเบดอะไรเนี่ย เออ คิมลอตเราไม่มีพวกนี้นะครับ super epic บางตัวก็ไม่มี ไม่นึกว่าจะได้นะครับผม แต่ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบการกดกาชาแบบนี้อีกอย่าพลาดหน้านะครับ part หน้าเรามาสุ่ม skin ไหมมันมี skin ใหม่เข้ามานะครับผมอ่ะไม่รู้ว่าสุ่มได้เยอะแค่ไหน แต่ว่าถ้าแลกของได้ผมดูก่อนนะครับ เราแลกได้เยอะแค่ไหน ได้แค่พันสามเองฮะอาจจะไม่เยอะมากนะครับ ตัวชิ้น ไม่รู้นะครับว่าเราจะสุ่มอะไรได้ แต่ก็นี่แหละครับผลประกอบการวันนี้นะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับนะครับ ก็ฝากหน่อยนะครับว่ากดคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคนเนี่ยหนึ่ง sub หนึ่งคนก็เป็นกำลังใจแล้วนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมกดเยอะๆนะครับ ยิ่งกดเยอะก็ยิ่งคลิปก็ยิ่งจะปล่อยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้เล่นอย่างที่บอกว่า แอล ดี Player ตอนนี้ก็หลอนๆครับ <laughs> อย่างเมื่อกี้ก็เออได้เสียงหลุดเฉยเลยนะครับ ต้องไปรีแอปใหม่นะครับ ถึงจะเล่นได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกัน